สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวอำเภอปายนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก่อนไปเที่ยวเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ ไปกันเลยครับ ระหว่างทางนะครับ เราก็จะแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็พักรถที่ห้วยน้ำดังนะครับ แล้วก็ชมวิวไปพลางๆก่อนขึ้นไปที่อำเภอปายนะครับผม พอถึงอำเภอปายทางเข้าก็เราก็จะแวะถ่ายรูปที่สะพานประวัติศาสตร์ของอำเภอปาย ถ้าใครมาแล้วไม่ได้เช็คอินตรงนี้เท่าเท่ากับไม่ได้มาปายนะครับ ก็ห่างจากตัวอำเภอประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เนี่ยครับ เป็นสะพานโบราณนะครับ ของอำเภอปายที่ใช้กันมายาวนานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข้าไปเช็คอินที่ที่พักนะครับ ที่จองไว้แล้วคือปายคันทรีนะครับ ที่พักก็จะเป็นสไตล์แบบบ้านๆนะครับ แต่ว่าเป็นกระต๊อบก็ติดกับแม่น้ำข้างหลังนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้คือสะพานสามารถข้ามไปยังตลาดถนนคนเดินได้ด้วยครับ ราคาที่พักก็ประมาณแปดร้อยนะครับ ไม่แพงมากนะครับ คือบรรยากาศนี้คือได้มากเลยครับ สไตล์บ้านๆและชอบมากเลยครับ พอเราเช็คอินเสร็จเก็บของเสร็จเราก็จะไปเดินตลาดถนนคนเดินนะครับ ข้ามสะพานไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ก็ก็สะพานไอสะพานตรงที่ข้ามนี้ก็คือเป็นสะพานไม้โบราณนะครับ อันนี้คือตลาดถนนถนนคนเดินของอำเภอปายนะครับ ก็จะมีอาหารมีเสื้อผ้ามีของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นของชาวจีนยูนานเลยนะครับ ที่อพยพมา นี่แหละครับ บรรยากาศคนก็ก็ประมาณนึงนะครับ เพราะว่าช่วงที่ไปก็คือยังยัง ยังอยู่ในช่วงที่โควิดอยู่นะครับ แต่ที่แนะนำก็คือร้านอาหารคือบะหมี่จีนยูนานนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะถึงร้านแล้ว เนี่ยครับ ร้านเนี้ยคืออร่อยมาก คนต่อคิวเยอะมาก เส้นนี่คือนุ่ม คือได้ใจมากครับ ต้องต่อคิวกันนะครับ คนเยอะ เยอะเกิน เป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่าคุณภาพแน่นนะครับ ก็จะมีอาหารอื่นๆนะครับ เป็นน้ำยากะทิข้าวซอยอะไรของที่เป็นของคนเหนือ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ เนี่ยครับ อาจจะเป็นการตลาดนะครับ เป็นการเรียกลูกค้านะครับผม นอกจากนี้นะครับ เออ ร้านที่แนะนำอีกร้านหนึ่งที่แบบ เออ ขึ้นชื่อเลยนะครับ คือร้านน้องเบียร์นะครับ อาหารตามสั่งนี่คือแบบ คือสุดนะครับ แบบรสชาตินี้คือแบบ คือภัตตาคารได้เลยครับ แบบ แต่ว่าใช้เวลาในการรอนานมาก ผมรอประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่คุ้มค่ามาก อาหารนี้ก็คืออร่อยหลักภัตตาคาร แต่ว่า เออ ราคาก็อยู่ประมาณหลักร้อยก็คือรับได้ครับ ไม่แพงมาก คือผมกับเพื่อนสามคนนี้กินแทบไม่หมดครับ อันนี้ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ เนี่ยจานที่ที่เห็นอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบให้เยอะมาก ครับผมพอเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ เราก็จะไปทำบุญตอนเช้าที่วัดศรีดอนชัยนะครับ คือวัดเป็นวัดแรกของอำเภอปายเลยนะครับ มีศิลปะร่วมสมัยของน่าจะเป็นพม่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือพวกพระพุทธรูปพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบเออสไตล์พม่าเลยนะครับผม กำแพงอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้แบบเหมือนโบราณเลยนะครับ แบบใช้อิฐแดงอิฐอะไรก่ออะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับที่มองเห็นเนี่ย จากนั้นก็จะไปอีกหนึ่งวัดนะครับ ก็คือวัดแม่เย็นนะครับ วัดนี้ก็ขึ้นชื่อนะครับ เป็นที่เช็คอินได้เลยนะครับ อยู่บนภูเขาครับ มีพระพุทธรูปสีขาวตั้งสง่าอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าก็เดินเดินเยอะอยู่ ก็เหนื่อยนิดนึง เพราะว่าบันไดประมาณเกือบพันกว่าขั้นนะครับ ก็สาธุครับ อ่าครับผมหลังจากเที่ยวมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าปวดเท้าแล้วก็เหนื่อยมาก ก็เลยแวะมาแช่เท้าที่น้ำพุร้อนท่าปายนะครับ อันนี้ค่าเข้าประมาณคนละยี่สิบบาทนะครับ เปิดประมาณสิบโมงถึง อ่าหกโมงเย็นนะครับ อันนี้แช่เท้าหรือว่า เอ่ออาบได้นะครับ เราก็เตรียมชุดไปเปลี่ยนได้ อุณหภูมิก็ประมาณสามสิบหกองศาอ่าเซลเซียสนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นวันนี้ผมผมเพื่อนผมเล่น ผมไม่ได้เอาชุดไปผมลืม ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ แต่ว่ามันมันมีเป็นชั้นเป็นชั้น แต่เขาจะเล่นกันอยู่ข้างบนเยอะ แต่ข้างล่างก็จะเป็นพวกเด็กอะไรอย่างเงี้ย เด็กกับพวกคนอายุเยอะหน่อยเขาจะเล่นอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าหลังจากแช่แช่เท้าได้ประมาณหนึ่งแล้ว ก็เย็นแล้วก็เลยแบบพากันมาที่อ่ากองแลนนะครับ หรือเขาเรียกว่าแกรนด์แคนยอนของปายนะครับ เขาเชื่อกันว่าทางเดินอ่ะมันมันเหมือนทางแลนเดินทางแคบๆอะครับเขาเลยตั้งชื่อว่ากองแลน เรามาเพื่อจะชมพระอาทิตย์ตกครับผม เออคือบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตรงนี้แต่ว่าจะบอกได้คำเดียวว่าสูงสวยอ่าชันและก็เสียวมากนะครับ คือปกติผมก็เป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้ว แต่ว่าคือตัดสินใจขึ้นมาเพราะว่ามันสวย แต่ว่าเราก็จะอยู่ในจุดที่ เออที่เขาให้นักท่องเที่ยวอยู่ เราก็ไม่ไปตรงที่บริเวณมันเสียวๆแต่ว่าเพื่อนผมอะมันชอบแบบ เนี่ยครับ มันกำลังเดินอยู่ คือสวยมากจริงๆนะครับ คือถ้ามาแล้วเราสามารถเอ่อถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับ ผมว่าได้มาเที่ยวครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นักท่องเที่ยวก็เยอะเป็นส่วนมากจะเป็นต่างชาตินะครับ ที่ชอบที่ชอบแบบ adventure หน่อย extreme อะไรพวกเนี้ย ก็มาเที่ยวกันเยอะครับผม เนี่ยครับพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะครับผม ครับวันนี้เราก็จะปิดท้ายด้วยสวนสตรอเบอรี่นะครับ มานั่งกินอ่าสตรอเบอรี่ปั่นแล้วก็ ลองชิมไวน์สตรอเบอรี่ดูนะครับผม อันนี้นะครับคือสวนสตรอเบอรี่ มีทั้งที่สตรอเบอรี่ที่เก็บได้แล้วก็สตรอเบอรี่ที่เขากำลังปลูกนะครับ แต่ว่าเราก็เดินชมได้แต่ผมไปคือใกล้จะเย็นๆแล้วผมก็เลยไม่ไม่ได้เดินเข้าไปในสวนนะครับ ผมอยู่ภายนอกแล้วผมก็เออซื้อสตรอเบอรี่ซื้อไวน์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมก็กลับ แล้วเลยถ่ายวิวรอบเย็นมาให้ดูนะครับ คือบรรยากาศก็โอเคครับ เริ่มเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้เย็นนี้หมายถึงว่าอากาศนะครับ ครับผมคลิปนี้ผมก็ขอเอาไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ